ใบหน้าหมองคล้ำนะคะ แต่งหน้ายังไงก็ไม่ขึ้นค่ะ คลิปนี้นะคะ ปุ้ยจะมาบอกถึงสาเหตุค่ะ ของการที่หน้าของเราหมองคล้ำนะคะ แล้วก็เคล็ดลับคืนหน้าขาวใสนะคะ ภายใน เจ็ด นาทีค่ะ ได้ผลทุกรอบขอบอก สวัสดีค่ะ ปุ้ย forty Up Channel นะคะ วันนี้ปุ้ยก็จะมาคุยในเรื่องของเคล็ดลับหน้าใสนะคะ ภายใน เจ็ด นาทีค่ะ ซึ่งเคล็ดลับเนี้ยมันเป็นประสบการณ์ที่ปุ้ยใช้โดยตรงเลยเลยนะคะ เป็นแบบว่าสวยด่วนนะคะ สวยกระทันหัน แบบสมมติว่าอยู่ๆพรุ่งนี้มีนัดกระทันหันขึ้นมาค่ะ ว่าเอ้ยจะต้องไปพบเพื่อนเก่ามีปาร์ตี้สังสรรค์ สิ่งที่เราอยากจะให้เพื่อนทักคำแรกก็คงไม่ใช่ว่า โอ้โห หน้าแก่มาเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ดำมาเชียวนะ โอ้โห ริ้วรอยเพียบ อะไรอย่างเงี้ย เราคงไม่ได้อยากยิน ได้ยินสิ่งเหล่านี้จากเพื่อนของเรานะคะ ค่ะ ปุ้ยก็เลยจะใช้เคล็ดลับนี้แหละค่ะ ใช้เป็นประจำเลยเวลาที่มีนัดด่วนๆมา โดยที่ก่อนหน้านี้บางครั้งเราทำงานหนักมากเลย แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใช้เคล็ดลับเด็ดของปุ้ยนี่เลยค่ะ ได้ผลทุกรอบขอบอก ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเคล็ดลับหน้าใสนะคะ ปุ้ยก็อยากจะพูดถึง ห้า สาเหตุหลักค่ะ ของการที่ทำให้เราหน้าเป็นจุดด่างดำนะคะ หมองคล้ำค่ะนะคะ สาเหตุหลักๆเลยนะคะ สาเหตุที่หนึ่งมาจากแสงแดดค่ะ แสงแดดนะคะ จริงๆมีประโยชน์มากค่ะ พอเขาให้วิตามินดีกับร่างกายของเรานะคะ แล้วก็ยังช่วยทำให้กระดูกของเราอะค่ะ แข็งแรงขึ้นด้วยค่ะนะคะ โดยเฉพาะแสงแดดอ่อนๆ ยามเช้าอะค่ะ เราไปเดินเล่นนะคะ ค่ะ แต่ผลเสียของแสงแดดก็มีเหมือนกันค่ะ ถ้าเราโดนแดดมากเกินไปนะคะ ก็จะทำให้ใบหน้าของเราอะค่ะ หมองคล้ำค่ะนะคะ เป็นฝ้าเป็นกระนะคะ ไม่ใช่แต่เพียงหมองคล้ำฝ้ากระอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ สิ่งที่น่ากลัวอีกอย่างหนึ่งของแดดก็คือเขาจะทำลายเส้นใยอิลาสติกนะคะ ทำให้ใบหน้าของเรานะคะ หย่อนคล้อยค่ะ แล้วก็เป็นริ้วรอยด้วยค่ะ ฉะนั้นพยายามเลี่ยงแดดนะคะ หรือไม่ก็ทากันแดดค่ะ สาเหตุที่สองนะคะ หลายๆคนเคยแปลกใจไหมคะว่า อ้าว ฉันน่ะ พูดตรงๆเลย เวลาออกแดดเนี่ยก็ถือร่มนะคะ หรือบางทีแทบจะไม่ได้ออกจากออฟฟิศเลย อยู่ในออฟฟิศนั่นแหละ เช้าลงจากรถปั๊บเข้าออฟฟิศนะคะ กินข้าวก็ให้น้องไปซื้อมาให้ทานนะคะ ตกอีกทีนึงกว่าจะออกออฟฟิศก็เย็นแล้วค่ะ แทบจะไม่มีโอกาสได้เจอแสงแดดกันเลยนะคะ แต่ทำไมหน้าเราเนี่ยคะยังดำอยู่เลยค่ะนะคะ ลองตอบตัวเองสิคะว่าเราเป็นสาวโซเชียลหรือเปล่า เราชอบดูแต่โทรศัพท์นะคะ ใช้คอมพิวเตอร์นะคะ นั่งทำคอมอยู่หน้าจอเป็นประจำนะคะ แสงไฟนีออนนะคะ ที่สาดเข้ามาค่ะ เราโดนรังสี ยู วี เอ เต็มๆเลยค่ะ จากหน้าจอค่ะ ซึ่งรังสีเหล่านี้ค่ะ ก็เป็นผลกระทบเหมือนกัน ทำให้หน้าของเราอะค่ะ ดำค่ะ ฉะนั้นแม้คุณจะไม่ออกไปข้างนอกนะคะ คุณก็ต้องทากันแดดเหมือนกันค่ะ สองสาเหตุที่ผ่านไปนะคะ เป็นสาเหตุที่เกิดจากปัจจัยภายนอกค่ะ แต่สาเหตุต่อไปนี้จะเป็นปัจจัยที่เกิดจากภายในค่ะ หรือเป็นพฤติกรรมการดำเนินชีวิตแบบผิดๆของเราเองนะคะ นั่นคือการนอนน้อยค่ะ หรือว่านอนดึกนะคะ เป็นไหมคะ บางครั้งเนี่ยเราดูซีรีส์เกาหลีแบบดึกมากเพลินไปหน่อยนะคะ หรือว่าทำงานขับปั่นนะคะ จะต้องให้รีบเสร็จ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามี present นะคะ ค่ะ พอตอนเช้าตื่นขึ้นมาแทบเป็นลมค่ะ เจอหมีแพนด้าอยู่หน้ากระจกนะคะ แล้วก็ตาดำปี๋เลยค่ะ ใบหน้าหมองคล้ำนะคะ แล้วก็ลูกตาก็แดงก่ำเลยค่ะ นะคะ ไม่ใช่หมองคล้ำอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ การนอนดึกนอนน้อยเนี่ยยังจะทำให้ผิวหน้าของเรานะคะ มีการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวอะค่ะ ได้ช้าลงนะคะ แล้วก็ใบหน้าค่ะจะแห้ง มอยเจอร์ น้ำในในเม็ดเซลล์ของเราอะค่ะ จะระเหยออกไปนะคะ เป็นสาเหตุหนึ่งให้เราแก่ด้วยค่ะ สาเหตุที่สี่นะคะ ความเครียดค่ะ ความเครียดเนี่ยไม่เพียงแต่ทำให้สุขภาพของเราอะเสื่อมโทรมนะคะ แต่ความเครียดอะค่ะยังทำให้ร่างกายเราอะค่ะ ผลิตเม็ดสีเมลานินมากขึ้นนะคะ เป็นสาเหตุให้ใบหน้าของเราอะค่ะหมองคล้ำมากขึ้นค่ะ ถ้ารู้อย่างนี้แล้ว อย่าเครียดกันนะคะ สาเหตุสุดท้ายนะคะ ก็คือวัยค่ะ อายุของเราที่มากขึ้นนะคะ เมื่ออายุของเรามากขึ้นนะคะ ร่างกายเราก็จะผลิตฝ้าและกระค่ะมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำมีการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวอะค่ะ ช้าลงกว่าเด็กๆนะคะ ก็ทำเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ใบหน้าของเราหมองคล้ำค่ะ เราทราบสาเหตุกันไปแล้วนะคะ ว่าทำไมใบหน้าของเราถึงหมองคล้ำนะคะ ปุ้ยก็อยากให้พยายามหลีกเลี่ยงกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเคล็ดลับหน้าใสภายใน เจ็ด นาทีนะคะ ที่เป็นที่ปุ้ยใช้อยู่เป็นประจำเลยค่ะ รับรองใช้ได้ผลแน่นอนค่ะ เคล็ดลับหน้าใสด่วนภายใน เจ็ด นาทีของปุ้ยเริ่มต้นจากการสครับหน้าค่ะ เพราะว่าการสครับหน้านะคะ เป็นวิธีที่ทำให้หน้าผิวกระจ่างใสอะค่ะ อย่างรวดเร็วหลังจากที่สครับในทันทีค่ะ เพราะพอเราสครับหน้าเนี่ย จะเป็นการที่เราขัดเอา dead cell ค่ะ หรือเซลล์ที่ตายแล้วอะค่ะ ให้หลุดลอกออกไปจากหน้าของเรานะคะ ร่างกายของเราก็จะมีการผลิตเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาค่ะ เป็นผิวของเราก็จะนุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ไม่มีริ้วรอยค่ะ วิธีการเลือกสครับนะคะ ก็อยากให้เลือกเป็นผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนนะคะ ไม่ระคายเคืองต่อผิวหน้านะคะ เวลาใช้ก็ใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อหนึ่งอาทิตย์นะคะ ในกรณีที่เป็นคนที่ผิวแห้งแบบปุ้ยก็ใช้ได้บ่อย แต่เอาจริงๆ ถ้าปุ้ยไปว่ายน้ำมานะคะ ปุ้ยบอกได้เลยว่าปุ้ยแอบใช้สครับแทบทุกวัน เพียงแต่ว่าเวลาปุ้ยใช้เนี่ยปุ้ยใช้แทนโฟมล้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ออกแรง แล้วปุ้ยก็จะไม่ทิ้งทิ้งแบบคือถูหน้านะคะ คือถูแค่แป๊บเดียวไม่ถึงนาทีปุ้ยก็ล้างออกนะคะ ค่ะวิธีการใช้สครับนะคะ ก็ง่ายมากเลยค่ะ ทำหน้าของตัวเองให้เปียกนะคะ แล้วก็บีบครีมอะค่ะนะคะ บีบโฟมลงไปนะคะ บนมือบนฝ่ามือนะคะ แล้วก็วนค่ะบนใบหน้านะคะ เวลานวดคลึงบนใบหน้านะคะ ให้คลึงเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็พยายามเลี่ยงที่จะใช้นิ้วชี้ อาจจะใช้เป็นนิ้วกลางกับนิ้วนางนะคะ วนให้ทั่วหน้าค่ะ ประมาณแค่ หนึ่งถึงสอง นาทีอะค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ล้างหน้าออก ขอบอกเลยว่าปุ้ยอะมีสครับหนึ่งหลอดนะคะ ติดประจำอยู่ในห้องน้ำเลยค่ะ เผื่อว่าวันไหนอยากสวยด่วนกระทันหันนะคะ ปุ้ยจัดเลยค่ะ หลังจากที่เราสครับหน้าเสร็จแล้วนะคะ ปุ้ยแนะนำเลยค่ะว่าเราควรจะต้องรีบทาครีมบำรุงเข้าไปทันทีเลยค่ะ ใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ คืนความชุ่มชื้นกลับไปบนใบหน้านะคะ หน้าของเราก็จะอิ่มน้ำค่ะ สวยแล้วก็เด้งขาวใสเลยค่ะนะคะ รับรองได้ว่าคุณจะเห็นความแตกต่างระหว่างการทาครีมปกตินะคะ กับการที่ทาครีมนะคะ หลังจากที่สครับอย่างแน่นอนค่ะ หลังจากที่เรานะคะบำรุงผิวหน้าของเรานะคะ ให้สวยเด้งนะคะ จากภายนอกไปแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่ปุ้ยอยากจะฝากไว้ก็คือ อยากจะให้บำรุงจากภายในด้วยค่ะ ก็คือนอนหลับพักผ่อนนะคะ กันให้อย่างเต็มที่นะคะ วันละ แปด ชั่วโมงนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ตอน สี่ทุ่มอะค่ะ เป็น timing ในการนอนที่ดีมากเลย เพราะเป็นช่วงที่ร่างกายเราอะค่ะ จะหลั่ง growth hormone ออกมานะคะ แล้วก็ทำให้ใบหน้าของเราสวยใสนะคะ ค่ะ แล้วก็เวลาออกแดดข้างนอกตอนเช้านะคะ อย่าลืมทาครีมกันแดดทุกครั้งนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ปุ้ยก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่กด subscribe เข้ามานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ